อุ้ย ปลากัดครับผม โอ้ย มีจังหวะสงสัย โอ้ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย หลุด โอ้ย ปลาน้ำกัด ปลาน้ำมากัดครับผม ผมบ่ได้ปิดกาดนะ เดี๋ยวผมปิดกาดที่เบ็ดครับผม เพราะว่ามันตรงนั้นมันจะเป็น มีกระสอบนะฮะ มีกระสอบ อาจจะติดกระสอบได้ครับผม ปิดกาดเล็กน้อย ได้ครับผม ต้องปิดกาดนะครับเนาะ เพราะว่าตรงคล้องตรงหน้ามีกระสอบครับผม โอ้ ปลากัดเหยื่อบ่ได้จังหวะเลยครับผม โอ้ มาแล้วครับผม มาแล้ว มาแล้วครับผม เอาจนได้ครับผม เอาจนได้ ไอ้ป็อก 2.5 เอาอยู่ ปลาล้อกินปลาน้อยอยู่ฝั่งเนาะเนาะ เอาผมใส่ปลา ก็ถือว่าใส่อยู่ที่ประมาณจัก 7-8 ขีดครับผม นี่ครับ ใส่ปลาช่อน ไอ้ป็อก 2.5 นี่เลยครับผม ไอ้ป็อก 2.5 สีน้ำเงินครับผม สุดยอดนะครับผม ใส่ปลา โอเค ใส่สวยๆนะครับผม ฝากผลงานด้วยนะครับ สุดยอดครับผม